เช้ามาไม่มีอะไรนะคะ ทาสแมวก็ต้องเอาอาหารให้แมวกินก่อน ยังคนไม่เสร็จเลยมิ้ว อ่ะลูกอ่ะ เดี๋ยวผสมกันก่อน ผสมกันก่อนครับ เพื่อนๆไปไหนหมดอะลูก อืม ไม่มากินกัน อืม พี่น้องเราไปไหนกันหมด ไปเล่นไหนกันครับ ไม่มากินกันเลยเนี่ย เรียกแล้วก็ไม่มา อ่า เริ่มมากันละ มาเร็ว เมจิกมา เมจิกมา มาลูกมา มาลูกมา ไปขาวมณีไปกินลูก ไปเร็ว กินข้าวกับน้องๆ ไปเร็ว อ่า กินเลยลูก หายไปไหนอีกสี่ตัว อืม หายไปไหนอีกสี่ตัวคะ พี่น้องเราหายไปไหนกันหมด ห้อยไป ไปกินข้าวลูก เอาห้อยเร็ว ไป เอาห้อยไปกินข้าวลูก กินเลย อาหารเพียวๆนี่ไม่ได้นะคะ ต้องกินอาหารกระป๋องด้วย เด็กๆบ้านนี้ อันนี้น้องเมจิก เมจิกอร่อยไหมลูก หืม เมจิกคะ อร่อยไหมคะ หญิงเมจิก แล้วสองตัวแม่ลูกเนี่ย ขาวมณีกับ มิ้วเหรอ เอาห้อยกินกับน้องป่ะ กินเลยลูก นี่แหละค่ะ ภารกิจของทาสแมวนะคะ เช้ามาก็ต้องเอาอาหารให้เด็กๆก่อน กินไปลูก กินไปเลย อิ่มแล้วเหรอ ไปกินไป อิ่มแล้วเหรอคะ หืม